ไหวไหมคะ ไม่ไหวบอกไหว
ไหวไหมครับ ลองเลยครับ สะใจน้าจริงเลยนะครับ ที ที Channel เสนอช่วงใหม่ กินให้หมด วันนี้ KFC มีเมนูใหม่แต่ไม่ใหม่ออกมาเมื่อปี สองพันสิบแปด ในเมื่อหลานๆอยากจะทาน KFC นะผู้ใจดีก็เลยจัดมาให้สองชุดใหญ่ๆ เรามาแกะดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ไก่ใจเด็ดแบบ เผ็ดมากนะครับ เผ็ดดุดัน อันนี้ก็จะเป็น เผ็ดแบบเด็กๆ ในเมื่อเมื่อ หลานๆอยากกิน น้าก็จัดให้ บอกเลยว่า คุณกินให้หมดนะ จะดุดันแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมา challenge กันวันนี้ อ่ะ เปิดตัว น้องติน ผู้ท้าชิงคนที่หนึ่ง ผู้ท้าชิงคนที่สอง น้องโตน มาแล้วนะครับ ผู้ท้าชิงสองท่านนี้จะกินได้หมด ของรางวัลนั้นผู้ชนะ ไม่มี
อ่ะ
ผู้แพ้ ก็ไม่มี
อยากได้ตังค์อยากได้ตังค์เติมเกม
แต่ สิ่งที่ได้คือความสะใจของน้า โอเคนะครับ
พริกไหมเนาะ
กติกานะครับ ใครทานหมดก่อนชนะแต่ว่าให้เริ่มทานเผ็ดเด็กๆก่อนนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ
น้ำมันมี อ่า เผ็ดเหรอ ไปไปไปกินน้ำเผ็ด
จะเริ่มกินแล้วนะครับ ตอนนี้ชิ้นธรรมดาทานไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เผ็ดดุดันนะครับ
ดุไหม
น้องโตนเหงื่อออกแล้วครับตอนนี้ โอ้ยพี่ตินตอนนี้ กำลังลิ้มรสของความอร่อย
อุ้มลูกด้วยดิคะ
มือหยุดนิ่งแล้วครับ สามารถบรรยายรสชาติได้ไหมครับ
เหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีเลย
อ่ะรีวิวได้เลยนะครับ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ คุณโตนครับยังไหวไหมครับ ไหวนะครับ คุณตินไหวไหมครับ โอ้ยเรามาดูเม็ดเหงื่อของน้องจุนเนี่ย <laughs> น้องโตนกันนะครับ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับแบบนี้ หน้าแววแล้วครับตอนนี้ สะใจไหมครับ อร่อยสะใจมาก
พี่ตีนสู้สู้
ไม่มีใครเชียร์เพียงเลย
น้องโตนสู้ตาย อุ้ยเหงื่อ
เชียร์เพียงบ้างไหมเพียงเผ็ดเหงื่อแตกหมดแล้ว
น้องโตนกินได้ยัง
นับตาได้แล้ว
ตอนนี้เนาะ
ไหวไหมคะ ไม่ไหวบอกไหว
ไว้ไหมครับ ลงเลยครับ สะใจนะจริงเลยนะครับ
สงสาร ตาเลย ดูจังดูพี่จินเผ็ดไป ไปกินละตัวเผ็ดไปดูที่ไปเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กินไปซะมัน กินไปซะ
มาเร็ว
อร่อยมากนะครับตอนนี้ทั้งคู่ น้องตินเหลือสามนะครับ
เชียร์เพียง
น้องโตนตอนนี้ถ้าเข้านี้เหลือสองชิ้นแล้วนะครับ
เพียงเหงื่อแตก
อ่าสู้ๆค่ะ
อ่ะใครกินหมดก่อนนะครับเดี๋ยวยกมือนะครับ
โอ้ อ้าวใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้
ไปเชียร์เร็วเชียร์เร็วสู้สู้
ไปเชียร์เร็ว
สู้สู้เร็วพี่ต้นน้าต้นสู้สู้น้าติ้นสู้สู้
หมดแล้วครับ
โอเคนะครับกลืนหมดยังอ้าปากหมดแล้วโอเคนะครับได้ผู้ชนะแล้วคือพี่ตินนะครับ อ่ะปรบมือพี่ตินหน่อยครับ เดี๋ยวเราพูดคุยรสชาติกันดูนะครับเป็นไงบ้างครับ
เอาสายกองเชียร์ด้วย
เผ็ดเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยครับ
มีแล้วรสชาติ
แต่ว่าอร่อยอร่อย
อร่อย
ความเผ็ดระดับไหนคะ
ดูหน้าเอาแล้วกันครับ
ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> จบแค่นี้ครับสะใจนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ โอ้ยให้อีกให้อีกโอ้ยน้องน่ารักที่สุดเลย
ต้มเตี้ยม
เอาคลุกกันให้เต็มที่เลย
ทำไมน้องไม่พูดล่ะคะ สู้ๆหลานเอ็นสู้ๆหลานโตนสู้ๆน้องน้าตักอัดนู้ตอนที่ตักอัดบอกแล้วหลาน
จูจูแล้วจูจู
หลานเอ็นสู้ๆ
จูจู
อืม